สวัสดีครับทุกคนพี่หมูน้อยวันนี้ มาเลาะนะครับที่ Phankrue Café ไหน ว้าวอันนี้พเนตใหม่แล้ว โอ้โห
ไป
หมูจะขึ้นได้ไหมลูก
สั่งน้ำก่อนเหรอ
สั่งน้ำก่อนเนอะ สองคนกับแม่ปะเข้าไปกัน ป่าเข้าเพื่อนงามขนาด Phankrue Café นะครับ หมูน้อยแสนดีมาเลาะให้ทุกคน
ให้หน่อย
เข้ามาเรียบร้อยนะครับภายในร้านก็จะประมาณนี้แสนดีก็ มีความสุขเหมือนเดิมที่ได้ออกจากบ้านนะครับ คุณแม่สั่งโอริโอปั่นนะครับส่วนพ่อสั่งโกโก้มิ้นท์นะครับโกโก้มิ้นท์ปั่นนะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะเดี๋ยวพาแสนดีไปถ่ายรูปก่อนนะครับเดี๋ยวเขามารอเขา ปั่นให้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาแสนดีออกไปข้างนอกกัน มาครับอีหมูน้อยมาครับ ไหนดูชี้เดินไปดูชี้ โอ้โห สวยเลย อ่าฮะ ไหนดูชี้ ไหนดูชี้อีหมูมาแล้ววันเนี้ยเอ้ยน้ำลาย น้ำลายเต็มเลย อ๋อสวยจังเลยเดี๋ยว สวยจังเลย คนสวยวิวก็สวยคนสวยวิวก็สวย แม่กับลูกเข้าไปรอข้างในนะครับส่วนพ่อก็ออกมาดู ข้างนอกนะครับบรรยากาศดีมากวันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ เราก็ไปช่วงเย็นด้วยเนาะ ข้างนอกจะมี ตะบองเพชรมีแคคตัสหลายๆอย่างนะครับที่เอามาตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับเหมาะกับการที่จะไปถ่ายรูปชิลๆนะครับสไตล์มินิมอลนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นแปลงนาแล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับเหมาะกับการไปถ่ายรูปนะครับ นี่พ่อก็มาอุ้มแสนดีแล้วนะครับเนื่องจากคุณแม่เหนื่อย พ่อก็เลยมาอุ้มเปลี่ยนนะครับนี่หมูน้อยอยู่ได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะครับหมูน้อยคนเก่งของพ่อ เห็นใครก็ยิ้มใส่นะครับไม่งอแง ไม่ทำให้พ่อแม่ขายหน้านะครับนี่โอริโอปั่นของคุณแม่ก็ได้แล้วนะครับชิมดูก่อนเนาะหมูน้อยก็หิวเหมือนกันดูมือดูมือดูปากเธอสิครับ และก็นี่ครับโกโก้มิ้นท์ของพ่อกินไหมหมูกินไหมคะโอ้หมูอยากกินทุกอย่างเลยทุกวันนี้นะกินอะไรให้เห็นไม่ได้เลย ปากนี้แบบจุบจุบจุบเลย อยากกินทุกอันเลยนะครับหมูน้อยเอ้ย
ดูสิมีใคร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  ดูดิ อันนี้กลับแล้ว บ๊ายบายหน่อย บายหน่อยลูก บ๊ายบาย ดูหน่อย